ถ้าโลกไม่ได้เป็นบ้านเพียงแห่งเดียวของมนุษย์ล่ะ มีหลักฐานหลายอย่างที่บอกเราว่า มนุษย์อาจมีรากเหง้ามากกว่าที่คิด 1. โครงสร้างโบราณที่ท้าทายเวลา พีระมิดแห่งอียิปต์ เส้นสายลึกลับของนาสกาไลน์หรือ Stonehenge สิ่งเหล่านี้ซับซ้อนเกินกว่าความรู้ที่มนุษย์โบราณจะมี หรือจริงๆ แล้ว เป็นร่องรอยจากผู้ที่เคยอาศัยทั้งบนโลกและจากที่อื่น 2. ตำนานผู้มาเยือนจากท้องฟ้า แทบทุกอารยธรรมต่างมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทพที่ลงมาจากฟ้า เช่น อนูนากิของชาวซูเมเรียน ที่บอกว่ามาจากดาวดวงไกล แล้วถ้าเรื่องเล่านี้ไม่ใช่นิทาน แต่คือความทรงจำจริง ๆ ล่ะ 3. รหัสพันธุกรรมลึกลับ DNA ของมนุษย์ ซับซ้อนผิดปกติ มีบางส่วนที่ไม่สามารถอธิบายได้จากการวิวัฒนาการเพียงบนโลก หรือเป็นไปได้หรือไม่ว่า เราเคยถูกผสมกับสายพันธุ์จากนอกโลก 4. ความหลงใหลในดวงดาว ตั้งแต่โบราณ มนุษย์เฝ้าสร้างปฏิทินดาราศาสตร์ นับการเคลื่อนของดวงดาว ราวกับเราคุ้นเคยกับมัน บางที นี้อาจเป็นสัญชาตญาณดึกดำบรรพ์ที่บอกเราว่า บ้านของเราไม่ได้มีแค่โลก 5. เงื่อนงำจากอวกาศ ภาพจากดาวอังคาร มีบางสิ่งคล้ายซากเมืองโบราณ หรือบางที มนุษย์อาจไม่ได้กำลังค้นหาดวงดาวใหม่ แต่กำลังเดินทางกลับบ้านเก่า ทั้งหมดนี้อาจเป็นเพียงสมมุติฐาน แต่ถ้าโลกไม่ใช่บ้านเดียวของมนุษย์จริง ๆ คำถามที่แท้จริงคือ เรามาจากที่ไหน และเรากำลังจะกลับไปที่นั่นหรือเปล่า